สาธารณสุขศาสตร์
อันนี้สูตรของทางร้านนะ อ่า
อืม
อบ steaming กับ grill ของช่างลิน
โอ้ย
โอ้โห
อืม
เป็นไง เป็นไง อ่ะ
มันก็แย่งกันเลยทีเดียว
ถึงกับแย่งนะ
นี่ไม่ได้โรยเกลือเลยนะ
เออ สูตรนี้นะ เออ ถ้าเกลือแบบ
เสียเวลา
ลงแบบนี้นะ อ่ะ
สียังไม่สวยจะหมัก
อ่ะอ่ะเดี๋ยวดูดิ
เพราะไอ้ที่หมักมันจะไหม้ก่อน
จิ้มนะจิ้มอ่ะปั๊บ อ่ะ เป็นไงเป็น
ไม่ครับไม่
อืม
มันไม่ซอส
เป็นไง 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 สูตร สูตรของทางร้าน
ให้กลับบ้านให้แม่ร้อย
อ่ะเป็นไงได้ยังได้ยัง
อืม นี่ไง
เอออ่ะได้หนังได้หนังเออรุ่นนี้ชอบหนัง อ่ะ สูตรทางร้าน คือ <laughs> อย่างวะ
มันกรอบไหมเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อจะว่ารูดเหรอ
มันกรอบไหม
อ่าอ่าอ่าลองจิ้มจิ้มจิ้มดูจิ้มดู
เมื่อกี้ตอนเคาะก็ไม่ให้ซาวอยู่ข้างล่างเลยนะ
นะ
อ่าอ่า
แป๊ก
อ่า
อือ
แป๊กแป๊ก
เป็นไงเป็นไง
หือ
รีวิวดิ
อร่อยจนฟันห่างอ่ะ บอกเลย
อันนี้ไม่ได้จุด
บอกสูตรได้ไหม
งั้นถูกกันทั้งร้าน
เอา
อร่อยจนฟันห่างอ่ะบอก
เอา อาจารย์ต้อง โอ้โห นี่เล่นหนังคนเดียวเลยอ่ะ
หมดแล้วเนี่ย
จารย์เล่นหนังคนเดียวเหลือแต่คอเออ
หมดแล้วอันนี้ของลูกน้องเนี่ย
รุ่นนี้รุ่นกินหนังครับพี่น้อง
อืม
อื้อหือไป
กรอบ
เออ สุดยอดนะครับสำหรับไก่อบไฮบริด
กำลังมัน
ทั้ง steaming และก็ grill นะครับ จาก
อะไรเจ๊
บ้าน
สองพันบาท
สองพันบาทนะครับ อืม
อะไร